อ๋อ เพิ่นก็ให้ตกอยุ่นบ่ครับพี่แถวนี้ อ๋อครับ ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนามือนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับช่วงนี้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เฮาปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ตอนนี้อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้องอยู่แถวหน้าเขื่อนครับช่วงนี้น้ำกำลังขึ้น ส่วนพี่น้องเกษตรกร ผู้ตกป่าว่านแหนะครับ ช่วงนี้ก็ น้ำขึ้นหลายครับ ก็ควรระวังนะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับ พี่ๆเขาเจ้ามา อ่าเล่นเบ็ดครับหรือมา ตกปลาครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผม นี่เป็นภาพบรรยากาศครับอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นเฮาครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นครับสำหรับพี่น้องผู้ ผ่านไปผ่านมาอยากสิแวะเส้นทางของเขื่อนอุบลรัตน์ครับ น้ำขึ้นหลายพี่น้องเฮาก็มา หาตกปลาครับ มานั่งเล่นพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ ช่วงนี้บรรยากาศดีครับมื้อเช้ามีฝนตกครับ ปลาหยังครับพี่นี่ มันบ่มีสูตรบ่ครับอันนี้คือสูตรของเฮาเนาะอ้ายเนาะ อืมเดี๋ยวเบิ่งครับ อืมหอมเด้อเหรอครับพี่อืมสูตรของเฮานี่ถูกทุกทุกปลาบ่พี่ โอ้อืมนี่ครับคุณพี่มาแต่ไสก่อ อยู่ในตลาดเขื่อนอ้ายซ้ายเราอยู่ในตลาดเขื่อนครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับมื้อนี้มา กินข้าวทางฝั่งเขื่อนครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ ช่วงน้ำขึ้นฝากพี่น้องทางช่องเฮาครับผม บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบบริเวณน้ำกันครับ อ้ายซ้ายมื้อนี้เรา มานั่งเล่นชิวๆครับ กินกาแฟหน่อยเนาะโอ้ยนั่งเล่นชมบรรยากาศน้ำขึ้นครับ งามๆภาพบรรยากาศครับ ฟ้าหลังฝนครับ นี่ครับ ปลาแนวใส่ปลาครับพี่น้องได้ปลาจากตัวกันเบิ่งปลาคุณพี่แล้วกันครับ ได้ปลาหนึ่งตัวปลาอีแป้งเดียว ปลาขาวอีแป้งหน่อย อืม ไอเอามาจากหลังมือนี้เบ็ดเฮา
ได้หลายสองคันคนละสองคัน
คนละสองขั้นครับพี่น้องปกติมันถือว่า
ไปแต่ครับไปมาผมตกไปมันบ่ได้ไปแล้ว
อืม
ไปฝนตก
ฝนตกมันไก่เนาะไอ้เนาะอันโอ้อันนี้สูตรของเฮาติไอ้นี่
ครับผม
อันนี้สูตรอาหารเงียมันเงียปลาหยังพี่คือถูกทุกปลา
กินว่าแต่ปลาได้กินเบิดครับ
หอมเด้อล่ะพี่เนาะ
ครับผม
อันนี้สูตรเฮาปรุงเองเลยเนาะพี่
ครับผมเฮ็ดเองเลยครับ
โอ้
ไปเอาไปตก ไปยังไงก็มีตกทั้งกันของเขาครับปลาสวาย
อื มครับปลาดุกกินบ่นี่อ้าย
กินกันครับ
กินอยู่แม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับ
เป็นประเภทปลาแล้วเพราะว่าเป็น เป็นประเภท
อ๋อครับ
ตกส่วนมากไปตกเรือยุ่งเนี่ยเขาเอาแหไป
อืม
เล่น
ช่วงนี้ช่วงนี้เขาเจ้าก็บ่ก็บ่ได้หวงห้ามเนาะพี่เนาะ
พัด ก็ก็ปล่อยให้ตกธรรมดา
ปล่อยตกอยู่แต่ว่าแต่ว่าพวกเรือใหญ่เรือหยังเขาเจ้าบ่ให้บ่ให้ออกบ่ครับพี่
ก็ก็ออกไปยกสะดุ้งยกหยังเท่านั้น
โอ้ก็ยกอยู่เนาะครับเนาะ
แต่ว่าบ่บ่ออก
อืมครับ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องเฮาก็มาตกปลา
โอ้ฝนตกที่ไปไส
อืมครับผมพี่ หาตกปลาเนาะพี่เนาะโอ้นี่ครับความสุขของ อ่าคุณพี่ครับ ตกปลาเล่นชิวๆหน่อยเนาะ ดีว่ะ บรรยากาศดี ชีวิตดีดี นั่งชิวๆ ปกติมันได้บ่ล่ะพี่เฮาตกจั่งซี้ ติโอ้ก็ ก็พอได้อยู่เนาะครับสี่ถึงห้าโล พี่เราก็ว่าพอได้อยู่ครับช่วงนี้มันน้ำมันขึ้นปลาค่อนข้างจะชุ่มอยู่ครับ สำหรับท่านใดอยาก เอ่อ บ่เหงาแล้วเนาะพี่เนาะ เอ่อคุณพี่เราก็มาตกปลาเป็นแบบธรรมชาติครับพี่น้องบ่ได้บ่ได้เน้นว่าสิได้หรือบ่ได้มานั่งเล่นชิวๆครับอยู่ข้าง อ่าริมเขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสครับได้ผ่านมาทางอุบลรัตน์ครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้อง เอฟ ซี ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับผม ฝากพี่ฝากน้องนี่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากสิมาตกปลาอยากมานั่งเล่นหรือมากินข้าวช่วงนี้ก็น้ำบ่ทันได้ขึ้นหลายเด้อครับเด้อ สามารถแวะชมบรรยากาศได้บ่ว่าสิเป็นหน้าเขื่อนข้างเขื่อนนะครับริมเขื่อน ฝากพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ